ผมดู โอเคสามนิ้วโอเคครับ เอาอย่าลืมปลดก่อนนะปลดหรือยังปลดหมดแล้วเนาะโอเคอันนี้ยังไม่ปลดอ่ะปลดเอาสามนิ้วมาวัด นี่นี่ขอบดำครับให้มันพอดีขอบดำแล้วก็อันนี้ดึงออกมาให้มันพอดีขอบอ่านี่อย่างนี้โอโอเคไหมเดี๋ยวใจเย็นพอดีไหมขอบดำอ่ะโอเคเนาะล็อกล็อกนี่ก่อนก็ได้คือบางทีมันอาจจะแบบไม่ลงล็อกอ่าอย่างเงี้ยนิดนึงมันจะนิดนึงอ่าลงล็อกละครับโอเคครับอ่าอย่างนี้สมมุติว่าคนเจ็บเสื้อเขาปลดได้เนาะก็ปลดก่อนปลดนิดนึงอ่าแล้วก็แบบพยายามแบะออกอ่าโอเคอ่าหัวดูเห็นหรือยัง
ยังครับอ้าวเห็นแล้ว
เห็นนะอ่ะพอหยุดอ่ะดึง เอามือหนึ่งดึงออกมาโอเคครับ มือนี้กวาดจับจับแบบนี้ โอเค กวาดอ่าดึงลงไปดีครับอ่ะหัวดูมันพอดีไหม
ยังไม่พอดีครับ
ไม่พอดีอ่ะปรับมันเบี้ยวยังไงครับ บอกเขาหน่อย
เที่ยวไอ้จุดกลางยังไม่เข้ากับร่องเลยครับ
อ่าเอาลงไปอีกอ่าโอเค พอดีไหม
พอดีครับ
อ่าดูเนาะมันตรงไหม
ลงแล้วครับ
อ่าตรงใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราทำอะไร เราจะเสิร์ฟบอร์ดใช่ไหม
ครับผม
สมมติสมมติขาหักข้างขวาเอาข้างไหนขึ้นนะ
เอาข้างขวาขึ้นเนาะ
อ่าแล้วเราอ่า
งั้นพี่ก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหมครับ
เราเราก็ต้องมาทางนี้
อ่าเดี๋ยวผมเสิร์ฟบอร์ดให้ไปเลยไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนมือก่อนใช่ไหมครับ อ่าเปลี่ยนมือ
จับจับหน้าผากไว้เลยหน้าผากอ่ากดลงไปกับพื้น กดหน้าผากเขาลงไปกับพื้นอ่าโทษนะอ่าเราพร้อมไหมครับ พร้อมเนาะบอกบอกเพื่อนที่หัว บอกพูด
พร้อมบอกว่าพร้อม เราพร้อมเราก็บอกว่าพร้อม
อ่าบอกบนหัวก็ปล่อยมือ ปล่อยมือข้างที่จะอ่าเอาลงครับ ก็คือข้างที่เอาขึ้นอ่ะ เหมือนเดิมเนาะเราเอาข้างนี้ขึ้น ข้างนี้มาจับไหล่จับไหล่ปล่อยมือ จับไหล่
อ่า มันต้องเป็นมือรับน้ำหนักใช่ไหมครับ เพราะว่าข้างนั้นมันลงเนาะ
เอาเอาแขนหนีบหัวไว้ โอเค พร้อมไหมครับ
อ่ะพี่พร้อม พี่เสร็จพี่บอกพร้อม
พร้อม
อ่า อันนี้เขาพร้อมแล้วเราก็ปล่อย
เราก็ปล่อย
อ่าหลังจากนั้นเราจะพลิกตัววางมือตำแหน่งไหน มือนี้วางตรงไหน มือนี้วางตรงไหล่อ่ะเราไม่ได้จับมือนะ เราจับเอวอ่ะโอเค
เราจับเราจับก้นย้อย
อันนี้
อันนี้อันนี้จับก้นย้อย อันนี้อยู่ใต้มือคนนี้
อันนี้อยู่ใต้เขา เพราะว่าไม่ครับ
อ่า
เพราะว่าคนเนี้ยเขาถ้าเขาจะปวดหลังเขาต้องเอามือออกเนาะ
เห็นไหมว่ามือมันติด
อ่า
เราเราต้องจับมือมัน
คือมือไม่เป็นไรเนาะจับน้ำหนักตัวเขาเนาะอ่าโอเค อ่ะหัวเขาพร้อมแล้วครับ
พร้อมพลิกหนึ่งสอง
เอาใจเย็นดิ เอาลงก่อน
สอง
ขาหัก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 
ฟังเขา
ขาหักขาหักอยู่
เขาเขายังพร้อมอยู่เลย
พร้อมพลิกหนึ่งสองสาม
อ่ะบอร์ดเนาะครึ่งครึ่งน่องใช่ไหมครับอ่ะครึ่งน่องแล้วก็เอาเข้ามาประกบเลย อ่ะโอเคเทปแล้วไม่มีอะไร
เอา
เตรียมวาง
ลงเตรียมวางบอร์ดหนึ่งสองสาม
เราเอา เข่าครับตรงบ่ออ่า
อ่า
อ่าเปลี่ยนมือก่อน
ทีนี้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือก่อนเพราะเราจะเอาเขาขึ้นทำเหมือนเดิมเปลี่ยนมือทำยังไง
เปลี่ยนมือก่อน
อันนี้จับตรงอ่าโอเคดีครับ
อ่า เราเอามือข้างนี้ครับ ไปจับไหล่อ่า หนีบหนีบหัวไว้เลยหนีบหัวไว้เลยอ่า
อันนี้นี่จับเอวเขา สองข้างมาจับแบบนี้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
อ่า พร้อมเราก็ปล่อย
อ่า
เราก็ไปจับ
จับไหล่มาหันหันทางนู้น
จับใต้รักแร้สองข้าง
เออ
อ่า ให้สัญญาณครับยกขึ้นบอร์ด
อ่ะพี่ให้สัญญาณพี่ให้สัญญาณ
เดี๋ยวดึงผู้ป่วยขึ้นบอร์ดหนึ่งสองเอา
ใช้วิธีสไลด์นะครับสไลด์ 45 องศาลืมตั้งเข่าหรือเปล่า
อ่าดีดีดีครับดีดี
ลืมตั้งเข่าข้างนี้ อ่า ส่งแรง
อ่าอีกรอบนึง
เลื่อนอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่า
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสอง
โอเค
โอ้
อ่ะทีนี้สมมุติว่าเราติด belt หมดแล้วเนาะอ่าเราจะติด head immobilize ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมือก่อน
มืออ่า คนที่ติด head immobilizer ต้องเป็นคนที่หัวนะครับ
อ่าโอเคเขาพร้อมแล้วบอกพร้อม
พร้อม
อ่าเขาพร้อมแล้วครับพี่เอามือออกเลย
อ่าเอาปล่อยหมดเลยครับปล่อยหมดเลย
ใช่ไม่ไม่พี่ต้องติด belt เสร็จก่อน
ดันติดไหล
ติด belt เสร็จค่อยติด head immo
ดันติดไหลดันติดไหลอ่า เอาใหม่ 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 เวลาใส่เราต้องใส่ลงไปตรงๆแบบนี้
คือว่าถ้าเราติดติด head ก่อนเนาะแล้วเรายังไม่ล็อก
เราดันติดไหล่ก่อนดันติดไหล่ก่อนนะครับ
belt มันก็จะกลายเป็นว่าเราอะพลิกหัวแล้วตัวมันขยับได้เนาะ
แล้ว อันเนี้ยต้องชิดหู
มันก็จะแบบมันคือตัวน้ำหนักมันเยอะใช่ไหมครับมันก็จะแกว่งเนาะเออมันก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บคอ
แล้วก็ดันลงไปตรงๆ แค่นี้ประมาณนี้ครับ
งั้นเราต้องติดตัวก่อน
อ่าลองใส่ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนอนนิ่ง อ่านั่นแหละอ่าหลังจากนั้นเนาะอย่าเพิ่งปล่อยมือ เราต้องติด head strap ก่อน ก็
อ่ะสมมุติว่าติดแล้วก็จะประมาณนี้โอเค
อันนี้ก็อยู่ใต้
ครับปลอดภัย
collar เลย แล้วก็อันนี้อยู่บนหน้าผากอ่าเรียบร้อยครับ